เป็นสาวมาทอมที่กลายเป็นสาวหวานไปแล้วค่ะสำหรับพี่เชียร์ ฑิฆัมพรและนับวันก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะหน้าที่เรียวขึ้นไม่รู้ว่าพี่เชียร์แอบเอาหน้าไปให้คุณหมอทำอะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่างานนี้ต้องไปถามพี่เชียร์แล้วล่ะค่ะ
นับวันก็ยิ่งสวยขึ้นเรื่อยๆจนผิดหูผิดตาไปเลยค่ะสำหรับสาวเชียร์ ฑิฆัมพรเชียร์เริ่มเข้าวงการมาจากเวทีการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสอง ซึ่งตอนนั้นเธอมีลุคเป็นเด็กสาวบ้านๆใสๆจนชนะใจกรรมการคว้าที่หนึ่งไปครองพอเข้ามามีผลงานในวงการบันเทิงแบบเต็มตัวภาพลักษณ์ที่ทุกคนชินตาก็เห็นจะเป็นสาวห้าวขาลุยจนมีข่าวว่าสาวเชียร์เป็นทอมมาอยู่หลายครั้งค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาปฏิเสธอยู่ตลอดอีกทั้งยังอัพลุคใหม่เป็นสาวสวยขึ้นเรื่อยๆอีกต่างหากวิวัฒนาการความสวยของสาวเชียร์ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกเมื่ออยู่ๆค่ะเจ้าตัวก็ใจถึงลุกขึ้นมาสลัดผ้านุ่งบิกินี่โพสท่าถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ให้กับนิตยสารฉบับหนึ่งซึ่งก็เรียกกระแสฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่ดูเหมือนว่าความสวยของสาวเชียร์จะยังไม่หยุดนิ่งสักทีเพราะล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ดูสวยขึ้นกว่าเก่ามากมีรูปร่างที่ผอมเพรียวอีกทั้งหน้าก็ยังดูเรียวได้รูปกว่าแต่ก่อนงานนี้บรรดาขาเมาส์ก็เลยทำงานปล่อยข่าวว่าสาวเชียร์แอบไปอัพหน้าเพิ่มความสวยมาจริงไม่จริงให้เจ้าตัวมาเคลียร์ดีกว่าค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับหน้านะคะ ก็คืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนัก มันเลยอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบดูแบบหน้าเรียวขึ้น ดูหุ่นเหินหรือแบบอะไรอาจจะดูเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันนี้สาบานเลยเลย
คนมองว่าเราอัพหน้าอย่างนี้เราแบบไปแอบฉีดโบท็อกซ์เติมฟิลเลอร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ก็ไม่ไม่ได้แบบถึงขนาดว่ามันจะต้องไปฟิลเลอร์หรือแบบอะไร คือบางทีคนจะชอบมองว่าแบบจมูกเราไปทำอะไรไปเติมอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วมันมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว บางทีการ แต่งหน้าหรือว่าอะไรมันก็มีส่วนที่ทำให้เหมือนแบบดูศัลยกรรม แต่ว่าที่จริงแล้วถ้าถ้าตัวเชียร์เชียร์ไม่ได้ทำอะไร
ยืนยันนะคะว่าเราไม่ได้พึ่งมีดหมอหรืออัพหน้าอะไรเลย
ยืนยันค่ะว่าไม่ได้พึ่งมีดหมอค่ะอันนี้ยืนยันได้เลยค่ะอืม
แม้อยู่ๆก็สวยขึ้นผิดหูผิดตาแบบนี้ถ้าจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรมาเลยคงต้องนั่งทำใจเชื่ออยู่นานละค่ะแต่ถ้าเชียร์ออกมายืนยันแบบนี้สาวๆหลายคนคงต้องไปแต่งหน้ากันใหม่แล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้ดาราก็ใช้วิธีออกกำลังกายและใช้เทคนิคการแต่งหน้าแค่นี้ก็ดูสวยขึ้นแล้วล่ะค่ะ
S นะคะชาเม่ S ของเรานะคะ ตอนนี้นอกจากทำให้รูปร่างสวย perfect แล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะ น้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอนั่นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะ อย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเม่แล้วก็ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
sye s ทู ยู ดอท คอม